สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาปีหกเจ็ดนะครับผม หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไม่มา เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดเนาะไม่มาเลย ไม่มานะครับผมไม่มีเจ็ดมาเลยนะ วันนี้ขอแก้มือนะครับผม แก้มือใหม่แก้มือใหม่ แก้มือใหม่ครับผมเด่นวันนี้ วันนี้ให้ห้านะครับผมสามฮานอยวันนี้ ให้ห้าก็จะมีห้า แปด ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสองห้าสามห้า ห้าเจ็ดมา กันนะครับผม ห้าเก้าแล้วก็ห้าหนึ่งไม่มีแต่ห้าหกนะกับห้าห้า พิเศษนะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ สี่สิบ วี ไอ พี สี่สิบ วันนี้เน้นสองรอบนะครับผมเป็นปกติกับ วี ไอ พี สำหรับตัวเน้นก็จะมี ห้าแปด ห้าสอง ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าศูนย์ ขอให้มีเลขห้ามาครับผม สามฮานอยนะครับผมก็ จบไปแล้ว สามฮานอยวันนี้ขอขอให้มีห้ามาครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดนะครับผมถ้างวดไหนเข้าก็ ก็ดีใจด้วยครับผมงวดไหนหลุดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ